ทุกคนบรรยากาศวิเศษสบายรีสอร์ททุกคนนี่ฮะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ไปวัดเขียนนะฮะ นี่ทางเข้า บรรยากาศจะสวยงามมากทุกคนนี่ค่ะ นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศสบายสบายนะครับทุกคนจ๋า ถ้าเกิดเราจะเลี้ยวขวานี่ไปอ่างทองตรงไปก็อำเภอโพธิ์ทองวัดขุนอินทรประมูลที่มีพระนอนที่สวยแล้วก็ตื่นตาแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตรงนี้ก็จะไปสุพรรณบุรีสามสิบกิโลเองทุกคน นะครับนี่คือวิเศษชัยชาญนะฮะ รีสอร์ทที่เราออกมาเมื่อกี้วิเศษสบายทุกคนแล้วก็ ตรงไปเขาบอกมีวัดเขียนซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาทุกคนนะฮะวัดเขียนริมแม่น้ำน้อยแต่ถ้าเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆๆประมาณสองกิโลกว่าๆก็จะเป็นวัดม่วงซึ่งจะมีพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกสวยที่สุดอลังการที่สุดนะฮะพรุ่งนี้เราจะไปกันทุกคนจ๋าเราจะมีเวลากันเบาๆนะครับ เราข้ามมาอีกฟากหนึ่งดีกว่าทุกคน โอ้ยถนนหนทางนี่เขาจะไปอำเภออะไรนะอำเภอผักไห่ทุกคน นะฮะ เราก็ ชิวๆฮะก่อนจะข้ามอุ้ยตายแล้วดูบึงสิน่าเล่นมาก นี่ฮะ น่าเล่นน้ำมากทุกคนอันซีนมากๆเลย อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บเหรอฮะอร่อยจนลืมปรุงเหรอฮะเราไปพิสูจน์ไหมทุกคน ไปพิสูจน์ไหมครับ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแน่นท้องกลางคืนไม่กินเนาะ โจ๊กลุงงอกโอ้โหมีของกินริมถนนเยอะมากทุกคน นี่ฮะ น่าเล่นนะทุกคนน้ำ สี่แยกวิเศษชัยชาญทุกคนที่เราพูดถึงนะฮะจะไปสุพรรณหรือจะเข้าอ่างทองตัวเมืองก็ได้ อ่ะขยา เตรียมทำบุญนะฮะอันนี้ปีวัดพวงทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองอุ้ยมีต่ายอรไทย นะฮะ หลายคนเลยทุกคนวันที่ยี่สิบแปดปลายปีทุกคน จนถึงเจ็ดมกราคมนะฮะ ใครจะมาเที่ยวอ่างทองก็มาพักที่นี่ได้นะฮะวิเศษ สบายอ่าวิเศษสบายนี่สี่แยกวิเศษชัยชาญทุกคน เราไปวัดเขียนไหมเดี๋ยวลองดูนะฮะดูบรรยากาศวัดเขาปิดหรือยังนี่มันจะห้าโมงอยู่แล้ว นี่ห้าวิเศษสบายอยู่ตรงนี้นี่คือสี่แยกวิเศษชัยชาญทุกคนเราจะตรงไปวัดเขียนนะครับ ไป ไฟแดงแล้วทุกคนจ๋าสวยมากวัดต้นสนพระพุทธรูปทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน วัดต้นสนทุกคนจ๋า นี่ค่ะคือวัดต้นสนนะฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะวัดต้นสนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดเขียนเดี๋ยววัดต้นสนเดี๋ยวเราค่อยหาทางไปว่าไกลจากตรงนี้ไหมทุกคน พระพุทธรูปทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทุกคนวัดเขียนปิดแล้วอ่ะทุกคนเราจะเข้าทางไหนเขาปิดประตูแล้ว นี่นะครับทุ่งนา เหมืองน้ำ วัดเขียนปิดแล้วทุกคน ประตูเขาสวยมากเลยประตูพญานาคเดี๋ยวไปดูตรงนั้นซิเป็นทางเข้าอีกวัดหนึ่งเหรอ น่าจะเป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ เนี่ยทุกคนเขาปิดแล้วไปดูซิมีอีกวัดสองวัดอยู่ข้างๆนี่วัดสิงห์ครับทุกคน วัดสิงห์ถัดจากวัดเขียน วัดเขียนเขาจะปิดไวแต่ว่าประตูของวัดสิงห์เนี่ย เขาจะเปิด เปิดตลอดเลยนะเนี่ย นะครับปีหกเจ็ดใครวางแผนเที่ยว สองถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าแล้วนะครับทุกคน ฝังลูกนิมิตตรุษจีนกันช่วงนั้นนะฮะก็จะมีนี่ฮะ ใครวางแผนจะมาพักมาเที่ยวที่อ่างทองวิเศษชัยชาญทุกคน มาไหว้พระวัดสิงห์มาชมพระอุโบสถภาพเขียนสวยงามวัดพระวัดเขียนปิดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่แต่วันนี้วัดสิงห์เปิดต้อนรับเราตลอดเลยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักหน่อยไหมฮะที่แน่ๆวัดมะนาวหวานไปประมาณกิโลกว่าๆมีมหรสพวันนี้วันแรก นะครับ วัดช้างอยู่ตรงไหนเอ่ยวัดช้าง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำวัดช้างนี่ทุกคน นะฮะ น่าสนเนาะ นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำวัดช้าง นะครับเดี๋ยวเราเข้าวัดสิงห์ก่อนทุกคน บรรยากาศวัดสิงห์นะครับถ้าเกิดเราเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอวัดอ้อยวัดข่อยวัดข่อยที่มีเขาบอกว่าเป็นวังปลานะฮะเป็นวังปลา วังมัจฉาทำนองนั้นนะครับอุ้ยมะม่วงสุกเต็มเลยทุกคน แล้วก็ไปอีกก็จะเป็นวัดช้างจะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำวัดช้างส้มตำวัดช้างวัดฝางอ่างทองจะเป็นวัดเยอะทุกคนแล้วก็เป็นเมืองแห่งลุ่มน้ำ ท่านจะมีรูปอ่างเป็นสัญลักษณ์แล้วก็รวงข้าวเป็นที่ของเขาเรียกว่าปลูกต้นข้าวเป็นอาชีพของที่นี่เป็นหลัก นะครับนี่ฮะ นี่คือพระอุโบสถสวยมาก หมาไม่ดุด้วยนะทุกคนไม่เห่าเลย นะครับเราอยากได้มะม่วงอ่ะทุกคน นี่ฮะ ทำยังไงดีอ่ะ มันสุกร่วงไม่มีใครกินเลยอ่ะทุกคน เนี่ยเอามีไม้สอยด้วยขอสอยได้ไหมจ๊ะ ทุกคนบรรยากาศในวัด หมาน่ารักมากเป็นมิตรไปไหนตัวเอง วัดสิงห์ครับทุกคน อยู่ติดกับวัดเขียนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากวัด ม่วง วัดม่วงอีก สองสาม กิโล แต่ว่าที่แน่ๆคือเรามาทางสี่แยกวิเศษชัยชาญ ก็คือเดินมาจาก ที่โรงแรมรีสอร์ทวิเศษสบาย อุ้ยมะม่วงทุกคน พันธุ์อะไรอะ ไม่มีกลิ่นนะทุกคน พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบ นะครับ นี่ก็ไม่ทราบพันธุ์อะไร มะม่วงเบาไหม ไม่น่าจะใช่ นี่แก้วมังกรทุกคน นี่ค่ะ มะม่วงสุกร่วงค่ะ ไม่มีใครสนใจทุกคน นะฮะ แก้วมังกรกำลังออกดอกจับทุกคน หลวงพ่อครับ มะม่วงพันธุ์อะไรครับ สามฤดูหมดเลยเหรอ แล้วตรงนู้นที่ร่วงหลวงเหลืองอะ ฮะ โชคอนันต์เหรอครับ อ๋อ ได้กินบ้างไหมครับ เห็นร่วงเลยอ่ะ คุณหลวงลุง
หนอนมันก็ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง
ครับ
หนอนมันกินหมด
อืม นี่ครับ หมาน่ารักเป็นมิตรครับ